หนังสือเนี่ยแม้ว่าเนื้อหาเนี่ยจะ เป็นหนังสือที่รวบรวมเนื้อหาประวัติศาสตร์ที่ มีความสมบูรณ์ แต่วิธีการเขียนและวิธีการนำเสนอเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่แบบอ่านเข้าใจง่ายใช้ภาษาง่ายๆ แล้วก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยทุกหน้ามีรูปประกอบนะครับ ซึ่งจะต่างจากหนังสือที่เป็นหนังสือทางวิชาการจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญที่หนังสือประวัติศาสตร์เนี่ย ยังไม่ได้ทำเลยก็คือการทำลำดับเหตุการณ์ของประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ไล่เลียงมา ยุคสมัยทวาราวดีศรีวิชัยลพบุรีสุโขทัยอยุธยาและ กรุงธนบุรีและก็รัตนโกสินทร์ซึ่งผู้อ่านเนี่ยสามารถแบบเทียบเคียงได้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยมีความต่อเนื่องอย่างไรเหตุการณ์ไหนเกิดก่อนเหตุการณ์ไหนเกิดหลังอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้แล้วก็เป็นหนังสือที่ ขนาดกำลังดีเหมาะมือ แล้วก็ที่สำคัญก็คือหนังสือเล่มนี้เราได้ จัดส่วนหนึ่งนอกจากจะเผยแพร่ไปตามห้องสมุดแล้วก็สถาบันการศึกษาแล้วเนี่ยเราจัดหนังสือส่วนหนึ่งสำหรับขายให้ประชาชน นะครับราคาเล่มละ130 บาท
เห็นบอกว่าเรามีกิจกรรมพิเศษด้วยสำหรับคนที่อยากจะได้หนังสือ 120 เล่ม
ใช่ครับ 120 เล่มก็คือท่านนายกกรุณาเซ็น ลายเซ็นไว้ให้คือนอกเหนือจากลายเซ็นที่ปรากฏอยู่ในคำปรารภแล้วเนี่ยอันนี้เป็นลายเซ็นที่ท่านเซ็นด้วยมือของท่านเองนะครับแล้วก็ท่านให้มา120ท่านกรุณาเซ็นให้120เล่มตามที่ขอไปก็คือวันละ10เล่มที่สำหรับจะมาจำหน่าย สำหรับคนที่สามารถตอบคำถามเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ได้
ก็คือ
ซึ่งทุกวันนี้ก็ต้องมีคำถามทางประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันในแต่ละวัน
แต่120เล่มเฉพาะบูธที่งานนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ขอถามนิดนึงเห็นบอกว่ามีการจัดส่งหนังสือส่วนหนึ่งไปยัง ห้องสมุดแล้วก็สถานศึกษาด้วยขอขยายความตรงนี้นิดนึง
ใช่ครับ ก็ห้องสมุดเราก็จะส่งไปห้องสมุดของ กรมศิลปากรห้องสมุดแห่งชาติห้องสมุดประชาชนห้องสมุดระดับอำเภอห้องสมุดกรุงเทพมหานครและสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับโรงเรียนระดับมัธยมระดับมหาวิทยาลัย
ค่ะ อันนี้ทั่วประเทศหรือว่าเราจะนำร่องก่อน
นะครับ ทั่วประเทศเลยครับทั่วประเทศครับเพราะว่าตอนนี้ อีกหมื่นที่2ได้กำลังออกมาแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นหมื่นที่1อยู่ก็ทยอยส่งไปซึ่งเมื่อวานนี้มีการประชุมท่านนายกก็ถามเรื่องนี้เช่นเดียวกันว่าเอ๊ะขณะนี้เผยแพร่ไปถึงไหนแล้วนะอะไรเงี้ยก็เลยกราบเรียนท่านไปว่าตอนนี้แม้แต่ประชาชนก็โทรศัพท์มาถามแล้วว่าจะซื้อได้ที่ไหน เพราะท่านช่วยกรุณาประชาสัมพันธ์หนังสือเล่มนี้ให้อย่างดี ก็ตอนนี้เขามีรายชื่อของห้องสมุดในระดับต่างๆแล้วก็มีของโรงเรียนซึ่งในจำนวนที่พิมพ์ ครั้งที่ 1 และครั้งที่2เนี่ยรวมแล้ว 20,000 เล่มเนี่ยก็น่าจะสามารถส่งได้ทั่วถึงทั้งห้องสมุดในระดับจังหวัดอำเภอแล้วก็ตามห้องสมุดมหาวิทยาลัยและห้องสมุดของโรงเรียนระดับมัธยมส่วนระดับประถมเนี่ยก็จะออกไปชุดหนึ่งปลายเดือน พฤศจิกายนนี้ซึ่งเป็นเล่มเล็กสำหรับเด็ก ประถม ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าประวัติศาสตร์ของผู้คนที่อยู่ร่วมกันในภูมิภาคนี้แล้วก็รอบบ้านเราเนี่ยก็มีทั้งก็เหมือนครอบครัวก็มีทั้งทุกข์และสุขนะครับแล้วก็เราก็พยายามที่จะใช้ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมเนี่ยสร้างความ ร่วมมือนะครับสร้างความสามัคคีเพราะว่า อย่างการเขียนประวัติศาสตร์เล่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของ การเสียกรุงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้ถือว่าการเสียกรุงเนี่ยเป็นอะไรที่เราจะมาโกรธแค้นเพื่อนบ้านนะครับเพราะนั่นคือเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เราก็ต้องการให้ผู้คนเข้าใจว่านี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์แล้วก็ณต่อไปนี้เนี่ยเราก็จะมีแต่ความร่วมมือความสามัคคีมากกว่าที่จะมาปลุกระดมให้คนเนี่ย มารักชาติแบบผิดๆนะครับ
ฉบับเยาวชนตอนนี้ความคืบหน้าถึงไหนแล้ว
ก็จะพิมพ์เสร็จสิ้นประมาณ ภายในวันที่ 15 พฤศจิกายน
ค่ะ